ブラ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 ボークラスで一番の何する時でもドンケツの僕がダメダメダメ星人。ブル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 リン、震えが止まらない。気が小さいのは生まれつきだから一生変わらない。シュートのチャンスだ頼んで好き隊が集まり、さあここぞという時どうぞという時、そのまま一気に全身硬直。言うこと聞かない、勇気が足りない。こっちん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 、汗かき棒なし金縛り。言うこと聞かない、勇気が足りない。こっちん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 こ。
ตอนเท็นเท็นคุงเป็นปีศาจกับกระเพาะอันน่าหวาดกลัวที่สุด
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฤดูกาลที่สดใสครับ
ค่ะ และต่อจากนี้ไปจะเป็นการรายงานข่าวจากท้องถิ่นฤดูกาลนี้ด้วยนะคะ
ฤดูกาลของอาหารยำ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 ว้าว
เทนเทนคุง ยังกินอาหารเช้าไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ อีกอย่างนึงฤดูกาลอาหารนั้นมันฤดูใบไม้ร่วงต่างหากเล่า
ว้าวคำบอกเล่าของคนโบราณนี่ดีมากเลยนะเข้าตอนหน้าร้อนเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
เทนเทนคุง เทนเทนคุง
ว้าวเริ่มหิวข้าวแล้วล่ะขอโทษนะขออีกชามได้ไหม อีกชามแดง
อ๋อเทนเทนกินเก่งจังเลยนะลูก เดี๋ยวว่าไม่เหลือแล้วนะ ก็เทนเทนกินคนเดียวหมดเกลี้ยงแล้วนี่นา
คือว่าผมเพิ่งกินไปชามเดียวเองอะครับ
อ่าช่วยไม่ได้นี่นางั้นเปลี่ยนเป็นพิซซ่าสิบกล่องดีมาก
ฮะยังจะกินอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ยังจะกินอีกเหรอ ไปก่อนละครับ
ระวังตัวด้วยนะ
แม่ครับของว่างอีกแล้วอ่ะ
ฮะมีอีกแล้วเหรอเนี่ย
มาแล้วครับอ้าวนี่ฮะหมดเกลี้ยงเลยอะฮะ
กินแหลกกินอีก
เฮ้ย
แม่ครับขออีกชามเนี่ย
เทนเทนนี่ก็ตั้งแปดสิบหกชามแล้วนะลูก
เอกเอก
ฮิเดยุกิได้เวลาตื่นแล้วนะจ๊ะ
ครับ ขอนอนอีกแป๊บละกันฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นตาแล้ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ยน่าเกลียดจริงๆทำไมว่าไม่เห็นแล้วกันนะ เฮ้ยทำไมจะได้คุมถึงตัวใหญ่เหมือนยักษ์เลย
อะไรอ่ะฮิเดยุกิขอนอนอีกแป๊บนึงนะ ฮิเดยุกิแผ่นดินไหวจุดศูนย์กลางอยู่ใกล้นี่เองอ่ะฮะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บจังเลยบอกมันนะใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำมาจริงๆเลย ใครทำ
แกได้คงอยู่ได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยหลังเจ้าบ้าเอ้ย
เอ้ย
อันนี้ไอ้ฮิเดยุกิทำไมถึงได้ตัวเล็กลงขนาดนี้ฮะ
เห็นเด็กคงนั่นแหละที่ตัวใหญ่ขึ้นนะ
แล้วห้องก็แคบลงด้วยฮะ
ก็บอกแล้วไงว่านายนั่นแหละที่ตัวใหญ่ขึ้นต่างหากเรา
ฮะฮะ จีทีแจ็คโชคดีนะนี่ล่ะฉันจะได้เป็นหุ่นยนต์สมใจสักทีละ เปลี่ยนเป็น จี ที เซ
ดูยังไงก็อ้วนเกินพิกัดจริงๆอะล่ะก็เป็นเพราะว่ากินข้าวเยอะเกินไปอะสิรู้เปล่า
ข้าวก็ไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่อ่ะ
น้ำหวานก็ไม่ได้นะ
งั้นก็ขนมละกัน
นั่นก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ
เฮ้ย เดยุกินี่กินเหนียวจะมัดเลย
ไม่ได้ขี้เหนียวซะหน่อยอะ
โอ้เด็กๆหนวกหูจริงๆเจ้าฮิเดยุกิเนี่ยฉันแค่วันนิดเดียวเอง
นี่มันไม่นิดแล้วนะดอเออเออ
ฮะ
เออ
ฮิเดยุกิซัง
เออ
ฉันมาธุระใกล้ๆแถวนี้ก็เลยว่าเข้ามาทักทายอรุณสวัสดิ์นะคะ
คิวปิดจังอรุณสวัสดิ์อะมารยาทดีจังเลยนะครับ
ก็เป็นเทพธิดาแห่งความรักนี่คะใครจะเหมือนหมอนั่นล่ะมนุษย์น้องน้อยอุ้ยไม่ทราบว่าอาจารย์คุงอยู่หรือเปล่าล่ะคะ
อ๋อแทนแทนคุงนั่นเหรอฮะเฮ้ยเจ๋ย
ว้าวคิวปิดจังหวัดดีหวัดดี ฮ่าคิวปิดจัง หวัดคิวปิดจัง
จะจะอาย อะไรกันเนี่ยทำไมมนุษย์ยักษ์น้องน้อยเป็นอย่างเงี้ย
ยังเหมือนเดิมเลยนะฉันเองไงพิตตี้แองเจิลเทนเทนคุงยังไงล่ะแค่อ้วนขึ้นมา นิดเดียวเอง
เอาอันนี้นั่นแหละแค่นิดเดียวอ่ะ
อ๋อ โอ้ย
ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละนะ
ทำไมถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะตัวอะไรกันเลยเนี่ย ทำไมถึงน่าเกลียดจริงๆเชียว
ก็เป็นเพราะกินข้าวเยอะเกินไปก็เลยเป็นแบบนี้นั่นแหละ
เทวดาก็ต้องมีเรื่องอย่างนี้บ้างอ่ะ
มันมีที่ไหนกันล่ะแบบนี้อ่ะ
ฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรจะโดนขนาดนี้โอ้ย โอ้ย
นี่นายอ้วนแบบนี้จะบินได้เหรอฮะ
แน่นอนอยู่แล้วก็ฉันเป็นเทวดานี่นา ดูนะดูนะนี่ไง นี่นะเรื่องหอนะจิ๊บจอยง่ายมากว่าจอย
ข่าวด่วนครับขณะนี้ได้เกิดแผ่นดินไหวเฉพาะที่ขึ้นอย่างกระทันหันเลยครับ
บริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นก็คืออำเภอฟูรุวะค่ะ
ไอ้ แทนเทนคุงแทนเทนคุง
จากนี้ไปจะเป็นการสัมภาษณ์เกี่ยวกับแผ่นดินไหวค่ะ
เกิดแผ่นดินไหวแล้วครับเนี่ยหูแย่จังเลยนะ เออ
อ๋อนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
แทนเทนคุงตกลงไปข้างล่างนี่ครับ แทนแทนเทนคุง
เอ้ยจะจะ เสียไปเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่เหรอแทนแทนจัง แหม โตเร็วดีจังเลยนะ ถ้าไปเล่นข้างนอกแล้วก็ระวังตัวด้วยนะจ๊ะระวังรถราด้วย ก็อ้วนมากนี่แหละเลยเป็นเทวดาเหาะไม่ได้พูดตรงๆก็คือไม่ได้เป็นเทวดาไงล่ะ
หา ไอ้ยังไงก็ต้องเป็นเทวดาให้ได้ค่ะ แต่แต่แต่ว่าก็เป็นเพชรที่เทนเทนคุงก็ได้นี่นาจะมา
ลาก่อนนะเทนเทนคุงฉันคิดว่าเราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วล่ะทีนี้ เธออยู่นอกสายตาฉันแล้วล่ะ
คิว คิวปิดจ้า เดยุกิ ช่วยฉันด้วยนะทีเนี้ยได้โปรดช่วยฉันด้วยฉันจะฟังทุกอย่างที่นายบอกเลยเพียงแต่
เอ้ยเทนเทนคุง
เพียงแต่ว่าจะนำเทวดาน่ารักแต่แต่ก็กลับมาให้ฉันได้ไหมขอร้อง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 ลาขอร้อง
เฮ้ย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  เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจ
ฮะ
เอ้ย
ฮะ
เอ้
ฮะ
ย
ฮะ
เทนเทนคุงหากจะทำต้องตั้งใจและหักใจด้วยนะ เอาตามนี้แล้วกันนะ เจ็บไปหมดแล้ว แต่ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะนายนี่แหละเออจากนี้ไปทำตามที่ฉันบอกหากคิดว่าจะแอบกินขนมนั่นนะไม่ได้เด็ดขาดเชียวนะจะบอกให้จำไว้เลย มันก็แน่ละแน่
เข้าใจแล้วล่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นี่เลยเหรอเข้าใจแล้ว เห็นเด่นคุงอยากจะผอมจริงๆเหรอเนี่ย
มันก็แน่อยู่แล้วอ่ะต้องผอมอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยต้องผอมต้องผอม
ต้องผอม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 ให้ได้ต้องผอม
ต้องผอม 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 เป็นไงเทนเทนคุงนานๆที่ได้ออกกำลังกายรู้สึกดีหรือเปล่า
ต้องผอม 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 ต้องผอ
เออมา
ม
เอ้ยไม่ได้การแล้วละมั้ง
รู้สึกสดชื่นจริงๆเลย
เฮ้ยแน่ๆเทนเทนคุงฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ใช่ไหม ถ้านายไม่ตั้งใจจริงแล้วก็งั้นฉันจะกลับบ้านก่อนแล้ว
ไม่ได้นะไม่ได้นะรอก่อนได้ที่ไดโยเกะ อีหายร้อนจังเลย ร้อนจังเลย ให้ร้อน
อืม
นี่โดคูนะเทนเทนคุง
ร้อน
อืม
มาอบสาวนะก็เพื่อเทนเทนคุงลูกนะ
ร้อนจังเลยร้อนจังร้อนจังร้อนที่จะตายอยู่แล้วอ่ะจะตายอยู่แล้วร้อนร้อนร้อน
บ่นแล้วเข้ามาทำไมอะน้ำ
เพิ่งเริ่มเองนะยังไม่ถึงสามนาทีเลยให้เหงื่อออกมากๆจะได้ผอมเร็วๆยังไงล่ะนะอดทนสักนิดนึงนะอดทนหน่อยละกัน
ก็มันร้อนจะตายอยู่แล้วอ้า
นี่เหม็นนะ
อะไรเนี่ย
เหม็นจะตายอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ยตัวเบลอเลยโอ้ย
โอ้ ย บ่อน้ำเล่นอยู่ไหนบ่อน้ำเย็นบ่อน้ำเย็น
เฮ้ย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  โอ้ ว้ายไปลูกหนี
เฮ้ย
เย้ย
หากเป็นอย่างนี้มีทางเดียวต้องอดอาหารนะเทนเทนคุง
ครับ พี่ไดยูกิท้องร้องอีกแล้วอะหิวอีกแล้ว
ทำไมกันนะถึงได้ตัวใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมอีกได้เนี่ย
ก็ฉันอดทนไม่กินอะไรตามที่ฮิเดยุกิบอกแล้วไม่ใช่หรอท้องมันก็ร้องอีกแล้วอ่ะ เอ้ย แล้วอีกแล้วแล้วอีกแล้วต้องการกินต้องการกินฉันจะกินฉันต้องการกินเดี๋ยวนี้เล
เฮ้ยหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะเทนเทนคุงหยุดหยุดหยุด
ย ก็มันทนไม่ไหวนี่ฉันจะกินฉันจะกิ
สงบสติเอาไว
นจะกิน้ แต่ว่าแต่ว่าท้องมันร้องนี่นา ฮะ
เย้ย
กินหนอของมันเผานี่นาเฮ้ย มันเผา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 
หยุดก่อนนะเทนเทนคุง
มันเผาแบบเนี้ยกลิ่นมันหอมน่ากินจริงๆเลยนะ
และมันเผาร้านนี้ก็ไม่แพงด้วยนะ
เออ
เอ๊ะ
ท้องร้องแล้วอ่ะ
เย้
แค่นี้ แค่นี้เองเหรอไม่ปล่อยลองท้องเหรอ ไม่ปล่อยเลย
มันเผาครับมันเผามันเผาครั
บ มันเผาครับครับฮะอะไรวะ
ขอมาเผาหน่อยครับขอมา
ตัวอะไรเฮ้ย แมวแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวเบลอเลย
ขอมาเผาหน่อยครับ
เป็นไรหรือเปล่ายุก็ว่าซังอาการเดชซังเป็นไรเปล่า เดยุกินั่นนั่นจริงๆเหรอจริงเหรอเนี่ย อาจจะไม่น่าเชื่อก็ได้นะนั่นแหละเทนเทนคุงละ
เดี๋ยวจริงเหรอเนี่ย
ช่วยด้วย
ขอกินหน่อยครับ
เฮ้ยเทนเทนคุงเทนเทนคุง
เออ เอ
เย้
มันเผา ยังไม่อิ่มเลยขอกินอีกขอกินอีก ยังไม่อิ่มเลย
มันเผาไม่กลับ
มันเผา
รายการอาหารพิเศษวันนี้กับจอนนี่ฮามาโอกะคนกินเยอะคนกินเก่งนะครับมาทางนี้ครับสมาชิกทุกท่านทั่วประเทศขอรับและนี่ก็ได้เวลาที่ท่านรอคอยแล้วครับขอนำเสนอ และนี่ก็คือบะหมี่จัมโบ้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โหชามเบ้อเลยกิน
ดอกไม้ดองที่ใช้นั้นผ่านกรรมวิธีอันพิถีพิถันจากเกียวโตและนี่ก็คือหมูย่างพิเศษผ่านการหมักด้วยวัตถุดิบอย่างดีชั้นหนึ่งจากประเทศจีนรวมถึงสาหร่ายทะเลแผ่นใหญ่ที่สุดไงล่ะครับใหญ่อันดับหนึ่งเชียวละครับ
ขอกินก่อนครับ
เฮ้ย
ตัวอะไรนะฮะ
ตัวอะไร
โอ้โหบะหมี่
ตายแล้วลูกยักษ์หรือเปล่านะ
ดูดเอาดูดเอา
โอ้
ขออีกชามได้ไหมครับ
แป๊บเดียวหมดเลย
ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นน่ะ
ตายแล้วลูกยักษ์แห่ๆเลย
มีเลยด้วยโอ้ย
โดดลงมา
ไปแล้ว
ผู้กำกับครับตามจับเจ้าตัวประหลาดนั้นด้วยครับ
เฮ้ยทำไมตัวโตได้ขนาดนี้อะ แล้วนี่จะไปไหนกันนะ
กินข้าวกินข้าวหิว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 ข้าว
เทนเทนคุงคิดจะทำอะไรกันล่ะเนี่ย ทำอะไร
ฮิเดยุกิซัง
คิวปิดจังแจ็ค
คือว่ามนุษย์น้องน้อยตัวนั้นไม่เห็นแป๊บเดียวเองตัวใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ละแต่ก็ไม่ได้ให้กินอะไรเลยนะแต่ตัวก็โตขึ้นโตขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
เก็บกดไงล่ะ
เอ๊ะ
ตั้งแต่เกิดมาหมอนั่นคงไม่เคยรู้สึกถึงการเก็บกดว่าเป็นยังไงเป็นเพราะว่าการเก็บกดที่มีสั่งสมมานานจึงทำให้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวใหญ่ได้ขนาดนี้ยังไงล่ะรู้ไหม
ใช่ใช่ใช่ละมั้งนะสมแล้วล่ะที่เป็นนายแจ็คคุง
ไม่มีอะไรที่ฉันไม่สามารถรู้ได้ในโลกนี้ เพราะฉันคือหมอเทวดาแจ็คยังไงล่ะ แต่ว่าร่างกายฉันไม่ค่อยดี
แจ็คคุง
อยู่ตรงนั้นไง อยู่ตรงนั้น
หากออกโทรทัศน์ไปจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยต้องรีบจัดการอะไรแล้วสักอย่างนึง
จะให้ทำยังไงดีล่ะ
เอายานี้ไปก็แล้วกัน ยาเนี่ยหากกินเข้าไปแล้วจะทำให้ตัวเล็กลงได้เลยทันที
แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ
ไว้ให้เป็นหน้าที่ของฉันก็แล้วกัน
นั่นไง อยู่นั่นไง อยู่ตรงนั้นน่ะ กล้องจับภาพไว้ได้ใช่ไหม
คือว่าตอนนี้กล้องเสียนะครับขอโทษ
เออเออครับครับครับผม ไม่สามารถออกอากาศได้ครับ
กะจริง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 กะ
ออกอากาศไม่ได้นะครับ ตอนเนี้ย
ฮิเดยุกิยาที่ให้ไปเมื่อกี้ยังอยู่ใช่ไหมไม่ลืมนะ
อยู่ในกระเป๋าของเธอได้คงอยู่นี่แล้วล่ะ
เอาละถ้าหากพลาดไปแล้วก็จะโดนเทนเทนย่อยเอาแล้วนะ ระวังตัวด้วย
ย่อยเป็นอาหารเหรอ
ยานี้จะทำปฏิกิริยาภายใน สามสิบ วินาที ดังนั้น ให้กินยาแล้วก็รีบหนีออกมาให้ได้นะ อย่าลืมล่ะ
หนีออกมาเหรอหนีเหรอ นี่แจ็คคุง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาละไปกันเลย
ถึงแล้วล่ะ
ร้านนี้เขารสเด็ดนะเนี่ย
ฉันกินด้วยคนแน่
เหรอ อย่าอย่านะอย่านะอย่ามายุ่งนะ
เทนเทนมองขึ้นข้างบนแล้ว ตอนนี้ละฮิเดยุกิ stand by
Stand by เหรอ
คิวปิดคุง
อย่าเป้าหมายเลยค่ะพยายามนะฮิเดยุกิซัง
พยายามอะไรเหรอฮะ
ปลดปล่อย safety lock ฮิเดยุกิ safe โชคดีนะฮิเดยุกิ
ระวังตัวด้วยนะ
นี่อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
พลาดไปแล้วนะ
ฮะน่าอะไรอ่ะโอ้ลูกอมนี่นะ
โอ้ยมีเด็กอยู่ในนั้นด้วย เก็บภาพตอนนี้ไว้นะ น้องชะมดเหรอ
โอ้ยภาพเด็ดมากเลยจอห์นนี่ซัง
อย่าถ่ายแบบนี้ได้มา
ไปได้สวยนะคะ
ต้องติดตามดูผลลัพธ์ก่อน
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยแคปซูลนั่น เหมือนจริงๆนี่นั่นเหรอกระเพาะของเทนเท็นคุง ไหนเนี่ย เทนเท็นคุงกินของพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย เออ อ๋อไอ้รองเท้าโดนย่อยอย่าที่แจ็คคุงให้มานี่ไง ว้า ว้าว
เอ้า แย่แล้วตอนจะเป็นอะไรเนี่ย
จะเริ่มทำปฏิกิริยาแล้วล่ะ
ก็เหลือแค่นำฮิเดรุกิซังออกมาใช่ไหมคะ
แย่แล้วล่ะฉันลืมคิดถึงวิธีที่จะนำฮิเดโยกิออกมา
ฮะ
โอ้ เอ้ยทำไงดีล่ะทีนี้ฮะ ว้าว
โบรดน้ำโบรดน้ำ
เฮ้ยเมล็ดพันธุ์ปีกสวรรค์
โบรดน้ำ
ทำเป็นอย่างนี้
โบรดน้ำโบรดน้ำ
จะพอสวรรค์อะไรก็ช่างเถิดนะ เอาเลยโบรดน้ำปีกสวรรค์
โบรดน้ำโบรดน้ำ
พรสวรรค์การจับจุดเราบีบตรงนี้เรากันละกันยก ยะ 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 เฮ้ย ขอบใจมากนะ
ฮิเดยุกิซังเก่งมากเลยนะคะ
เออคือเออว่าไง เฮ้ยน่าเกลียดจังเลยฉันต้องห้ามให้ลูกดูเด็ดขาดเลย
ดูดิ
จะให้ดูอะไรอีกเหรอผู้หญิงอย่างฉันไม่กล้าดูละ
อะไรเดี๋ยวให้เดโยกิ <coughs> ชะมดไงฉันจะให้ดูเทนเทนต่างหากเล่า
เฮ้ย ตัวเล็กลงแล้วล่ะสำเร็จแล้วเรา เฮ้ยแค่นี้เหรอ
หา
อืม
คือนี่มันตัวเล็กมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
เจ้ามนุษย์ร่างน้อยตัวเล็กแล้ว
ถ้าอยากจะให้หายนะนะ คือเอ่อต้องกินให้เยอะๆไงล่ะฉันไปก่อนแล้วนะ
ฉันจะไม่กลับมาเจอนายอีกแล้วนะ
ฮะถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็โตขึ้นอีกหรอกนะแล้วก่อนเด้อแจ๊คคง
ฮิเดยุกิ เด็กฉันหิวข้าวอีกแล้วล่ะหาอะไรจะกินหน่อยเด้ หาอะไรกินหน่อยได้เปล่า
チャンスの種咲きますように。トゥララトゥララ願いを込めて。島ったホームワーク忘れている。珍しくやったのに目の前出されたランチにはほら嫌い勢ぞろい。今日もついてない僕にもあるのなら早くその目を覗かせて。こんな日には救いの手を。たまには手差し伸べてよ。トゥララトゥララ聞こえたならけなげな僕のためにもう少しだけ頑張ってみる。花開くまで。